สวัสดีครับทุกคนครับผมอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อฮะวันนี้พาทุกคนมา ทานโจ๊กที่ จังหวัดเชียงใหม่ นะครับเป็นร้านโจ๊กที่ต้องบอกว่าผมเนี่ย เคยกินตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยร้านนี้คืออีกหนึ่งตำนานร้านโจ๊กที่ เขาขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนั่นคือร้านโจ๊กสมเพชรนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยที่เนี่ยเขามี โจ๊กให้เลือกค่อนข้างที่จะแบบหลายสไตล์หลายเมนูแล้วก็มีติ่มซำมีอาหารอื่นๆที่ไม่ใช่โจ๊กแล้วอร่อยเลยที่เมนูที่แนะนำแล้วก็ ต้องบอกว่า กินไม่หมดนั่นก็คือ ไก่ ราดซอสกะเพรากรอบโอ้โหเป็นอีกหนึ่งเมนูวันนี้เดี๋ยวผมจะส่งมาอาสั่งมาแบบเบาๆเดี๋ยวดูว่ากินอะไรกันบ้าง อ่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นเมนูของทางร้านเขานะเขาก็จะมีแบบนี่เลยโอ้โห ราดหน้าเครื่องดื่มนี่ที่ผมบอก ข้าวไก่ทอดราดซอสกะเพรากรอบอันนี้คือ signature นะ signature มาต้องทานให้ได้แล้วก็นี่เลยครับรายการโจ๊กข้าวต้มต่างๆนี่คือเมนูที่จะเป็นอาหารเช้าผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยชอบแหละอาหารเช้าสไตล์นี้บรรยากาศดีๆนะครับอ่ะทุกคนโจ๊กผมมาแล้วนะครับนี่เลย สั่งมาแบบนี้เลยฮะนี่คือโจ๊กในลักษณะของ ข้นๆเหนียวเหนียว ดูดิ อันนี้หมูเขาชิ้นใหญ่เลยนะ ต้องบอกว่าน่าทานมากๆครับตอนนี้ผมสั่งเป็นโจ๊กหมูเครื่องในใส่ไข่มานะทุกคนนะ ก็จะมีเครื่องในมีตับมีมีปอดนะฮะ แล้วก็ ต้องบอกว่ามันเหนียวมากดูมันข้นมันคือโจ๊กอ่ะมันคือถ้าใครไปกินร้านอื่นเนี่ยหรือไปกินร้าน ทั่วไปเนี่ยที่ไม่ใช่สไตล์แบบโจ๊กสมเพชรเนี่ยนะครับก็จะเป็นในลักษณะของแบบ อ่า ไม่ข้นอย่างนี้นะ อันนี้ดูดูเบาไหมอันนี้เบาๆนะอันนี้คือติ่มซำช่วงเช้าอันนี้ก็จะขายเฉพาะช่วงเช้านะครับติ่มซำ ช่วงอื่นไม่มี ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันนะ อ่ะทุกคนครับก็ ใส่ซอสกันผมเป็นคนชอบ ซอสเยอะๆคือ มากินที่โจ๊กสมเพชรที่ไรเนี่ย มันได้ feel ร้านอาหาร เช้า แบบเมื่อก่อนเลย ครับผมโจ๊กกลับบ้าน นี่สั่งกลับบ้านด้วย อร่อยไม่พอ ขอห่อกลับบ้านอันนี้เป็น เป็น จีบกุ้งนะครับจีบกุ้ง เดี๋ยวชิมก่อน น้ำจิ้มเขาจะขนาดไหนนะดูนะ โอ้โห จีบกุ้งได้ อร่อย แล้วก็กุ้งเป็นตัวๆเลยทุกคน นี่นะ อันนี้เป็นจีบหมู น้ำจิ้มเขาใช้ได้นะ อืม สุดยอด คือนึกถึงบรรยากาศตอนเด็กๆที่มาเคยมากินอ่ะ คือไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือน เหมือนโจ๊กสมเพชรนะ เท่าที่ผมไปกินมาในเชียงใหม่เนี่ยผมว่าโจ๊กสมเพชรเนี่ยสุดยอดที่สุดแล้วอันนี้คือ ไส้หมูแดงด้วยไส้หมูแดง โอ้ซูมซูมเลย สุดสุด อร่อยมากทุกคนผมบอก ใครที่มาเชียงใหม่อาหารเช้า นึกถึงโจ๊กสมเพชรสุดยอด อร่อยจริงเดี๋ยวดูโจ๊กกัน โอ้โหดูทุกคน โจ๊กเขาแบบข้นนะดูดิ เหนียวเลยเหนียวเลย โอ้โห สุดยอดแต่ผมผมเป็นคนชอบกินโจ๊กแบบ โจ๊กข้นๆแบบนี้ฮะทุกคนไม่ชอบแบบโจ๊กเหลวๆกินที่อื่นก็ไม่เหมือนกับสมเพชรนะครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่ถือว่าเป็นตำนานจริงๆครับในเรื่องราวของร้านโจ๊กในเชียงใหม่นะครับ ขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโอ้โหต้องบอกว่าคุณอยากกินโจ๊กช่วงเวลาไหนเนี่ยคุณมาได้เลยที่โจ๊กสมเพชรนะครับอยู่ติดกับอ่า เรียกว่าคูเมืองเชียงใหม่ อร่อยอร่อยอร่อยจริง เอาที่สำคัญเลย อีกจุดเด่น หมูหมูบะช่อนะครับก็ปั้นมากันแบบกลมๆแล้วก็ปรุงรสมาเลยนะครับไม่จืด อร่อยอ่ะผมชอบเลยนะครับมากินทีไรก็นึกถึงบรรยากาศสมัยเด็กๆตลอดเลย สมัยนั้นเนี่ยเขายังอยู่ร้านเก่าเนาะ แต่ตอนนี้เขามาขยายร้านใหม่ละใหญ่กว่าเดิมด้วยนะครับมีโต๊ะนั่งเยอะแยะเลย ผมจำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งผมทำงานเลิกดึกๆนะครับเราก็มาที่โจ๊กสมเพชรมานั่งกินโอ้โห รู้ตัวอีกทีตีสี่ตีห้าแล้วอะ โจ๊กสมเพชรครับอร่อยจริง ส่วนใครที่จะมาทานโจ๊กสมเพชรกันเนี่ยนะครับถ้าใครมาไม่ถูกก็ค้นหาใน Google Map ได้พิมพ์ว่าโจ๊กสมเพชรเนี่ยเจอแน่นอนหาไม่ยากเลย แต่ถ้าใครอยากจะรู้พิกัดเนี่ยนะครับก็เอาเป็นเส้นทางก็แล้วกัน ให้ทุกคนไปยูเทิร์นตรงประตูช้างเผือกนะครับเข้ามาในฝั่งเส้นในคูเมืองนะครับ มุ่งหน้า ไปทางทิศเหนือนะครับ ประมาณสัก สี่ถึงห้าร้อย เมตรครับก่อนที่ เลยจุดยูเทิร์นแรกมา ประมาณสัก ยี่สิบ เมตรป้ายใหญ่ๆเลยครับป้ายใหญ่ๆเลยโจ๊กสมเพชร นะครับแต่ถ้าใครงงที่ผมอธิบายไปก็ Google Map ครับง่ายที่สุดพิมพ์ใน Google เลยโจ๊กสมเพชรนะครับต้องบอกว่าอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆนะครับใครที่ยังไม่มาลองก็มาลองนะครับคลิปนี้ไปก่อนละกัน อ้นซอกกิน